เฮ้สวัสดีครับ วันนี้อาจจะแปลกที่แปลกตากันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ ที่ลพบุรี
เปลี่ยนเขื่อนบ้าง ทุกที่ไม่ต้องเขื่อนแม่กวง
<laughs> เขื่อนอะไรนะเขื่อนแม่กวง <laughs> ทุกที่อยู่เขื่อนแม่กลองดอยสะเก็ดนะครับวันนี้เปลี่ยนเขื่อนก็วันนี้วันเสาร์วันที่ 11 นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ 12 พวกเรามีแข่งที่นี่นะครับ 60 โล 66 โล ก็เดี๋ยววันนี้ออกมากระตุ้นขากันนิดนึง มาดูเส้นทางด้วยครับเบาๆนะ
นิดเดียวประมาณ
นิดเดียว
ปั่น วอร์มก่อนแข่งด้วยแหละขามันจะได้ไม่ตายประมาณชั่วโมงนึงแล้วก็ มีความเซตนิดหน่อยแบบ นิดเดียวจริงๆพอให้กระตุ้นขา ไม่ทำหนัก
นะ
ดูวิวดิ
วิวสุดยอดมากครับ ไม่ได้ออกมาต่างจังหวัดบ่อยนะครับ โดยเฉพาะปีนี้มันเราไม่ได้ไปไหนเลยเนาะ งานรอบๆแถวเชียงใหม่ก็ไม่มีเนาะ ก็เลยแบบโอเคมาลพบุรีถือโอกาสมาเที่ยวด้วยนะครับ ก็ดูวิวไม่เคยมานะ เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ คือบรรยากาศวิวดีมากครับ เขื่
ร้อนไปหน่อยนะ
อนกว้าง
9:30 เขื่อนกว้างมาก
ตอนนี้ก็ปั่นกันประมาณ 9:30 เพราะว่าตื่นสายนะครับ แล้วก็
เมื่อวานเดินทางมา
เมื่อวานเดินทางมาตื่นสายแล้วก็ กินข้าวกันก่อน นะครับ แต่ว่าไม่ซีเรียสครับ เพราะว่าจะปั่น 9 โมงหรือ 10 โมง ปกติก็ปั่นเสร็จเที่ยง <laughs> ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
แล้วก็จะได้ปั่นเสร็จจะได้ลวดอะเมืองเพราะ
<laughs> ลวดเฮ้ยสาบเมือง อยู่แถวนี้อย่าพูดเมืองนะ ไอเปิ้ล
ว่าไปเรื่อยครับว่าไปเรื่อยครับ ไม่สาบเมืองครับ
ไอเปิ้ล
ไอเปิ้ล <laughs> ก็เดี๋ยว ปั่นเสร็จก็จะได้รับ bib เลยเพราะว่าเขารับ bib ประมาณ 10 โมงพอดีแล้วก็เดี๋ยวจะ ขับรถไปดูทาง สักเล็กน้อยกันนะคะ อันเนี้ยเราปั่นมาก็คือ น่าจะประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนี้น่าจะได้ประมาณแบบประมาณ10 โลของจุดสตาร์ทกับจุด finish มาดูเผื่อจะได้รู้ว่าโอเคสตาร์ทยังไงแล้วก็5 โลสุดท้ายของ finish มันทางมันเป็นยังไงนะคะเราก็จะได้แบบโอเควางแผนเตรียมแรงได้ถูก
แผนสูงเหรอ
ไม่มีหรอกพูดไปเรื่อย <laughs> ว่าไปเรื่อยครับ
สิ่งที่สัมผัสได้อย่างแรกนะครับลมแรงมาก <laughs> อ้าวฝนหยดตึงๆ
เหงื่อเขาเปล่า
เหรอ เหงื่อคนเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ เก่งมาก ไปเลย ขวาขวา ระวังรถซ้าย เพราะว่าเมื่อกี้
เมื่อกี้ไปรับบีบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ไปดูเส้นทางประมาณช่วง 10 โลแรก กับ 10 โลสุดท้ายมันก็คือทางเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าลองไปดูไปวะปั่นดู <laughs> ว่าไป 10 โล feel ยังไงแล้ว 10 โลกลับมันประมาณไหนเนาะแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวไปขับรถดู
เก็บแรงพรุ่งนี้ดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวไปขับรถดู
เพราะว่ามันเป็นทางเขาอ่ะมันมีขึ้นมีลง
ใช่
ต้องไปดูตรงที่แบบมันต้องโค้งไปดูลายเข้าแบบไปแบบไม่รู้อะไรเลยมันอาจจะเสี่ยงไปหน่อย
ลายลงใช่ ไม่ให้รู้อะไรอย่างเงี้ยมันอันตรายใช่ ก็เลยว่าเดี๋ยวไปขับเต็มรถเต็มรูท ไปดูทางนะคะ ร้อนมาก อากาศดีมากเลยดูดิ
คือมันร้อนนะแต่ว่า
มี
มันไม่ได้แบบมันไม่ได้แดดอ่ะ
โอเคไป เดี๋ยวไปดูเส้นทางก่อน <sighs> พรุ่งนี้สู้ๆนะคะ ไปเชียร์ด้วยนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ถ่ายนะพวกนี้
พรุ่งนี้ไม่น่าจะได้ถ่ายนะ เพราะว่ามันขึ้นดอยก็พยายามไม่เอากล้องไปละ เพราะว่ามัน
ไล่เบาไล่เบา
ไล่เบา <laughs> กลัวรถหนัก หนักมันเหนื่อย
จริงๆไม่มีแรง
<laughs> จริงๆแล้วคิดตูด
จริงๆไม่มีแรงไงถ้ามีแรงก็ใส่ไปหมดอะ
<laughs> โอเค
นิดหน่อยก็เอา
รับพรุ่งนี้ก็สู้ๆนะคะ Namkhang พี่เจต
เป็นไงมั่ง
ไปวอร์มมาดูเหงื่อ ไปวอร์มมาแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ก็จะ7 โมงละน่าจะปล่อยตัวของ A1 ก่อน เดี๋ยว
บีน่าจะอีก ประมาณ20 นาทีอะ
ไปวอร์มอีกสักรอบสองรอบแล้วก็เดี๋ยวไปรอหน้าเส้นละ
เป็นไง
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ มันหวาวหวาวในท้อง
<laughs> วันนี้
แล้วก็เหมือนฝนปล่อย สุดยอด
ก็ วันนี้ก็ฉุกละหุกนิดนึงนะครับไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรจริงๆมาเช้าแล้วนะแต่มันฉุกละหุกตรงเข้าห้องน้ำ <laughs> จริงๆมาตั้งเช้าแล้วเนาะโอเคเดี๋ยวก็วันนี้คงไม่ได้ถ่ายอะไรเยอะ
เจอกันทีตอนจบ เจอกันทีหลังแข่งเสร็จ ไม่รู้ว่าเหงื่อจากเหนื่อยหรือ ตื่นเต้น ตื่นเต้นจนเหงื่อไหล เหงื่อไหลแบบ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย ยังไม่ได้แข่ง ตอนนี้ heart rate เท่าไหร่ 110 สุดยอด Great job.
A few moments later.
ของผมก็ จบแล้วนะครับเมื่อกี้ ปั่นเข้าเส้นมา แล้วก็ เมากล้อง ได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้ เดี๋ยวค่อยไปเช็คอีกทีนะครับอาจจะติดท็อป 10 คือ เกือบหนังชีวิตเหมือนกันนะเพราะว่าตะคริวกิน แข่งแรกของปีนะครับ เดี๋ยว ไปรอ Namkhang นะครับ แถวๆเส้นชัย มาลุ้นกัน เดี๋ยวไปเช็คก่อนนะครับว่า เมื่อกี้เข้าที่เท่าไหร่10พอดีนะครับ <laughs> เกือบหลุดโพเดียม ยังพอได้ยืนกับเขาอยู่ เดี๋ยวไปรอ Namkhang อ่ะ
ไหนแล้ว <laughs> ประจวบคีรีขันธ์ก็หนีมา แล้วก็มาแพ้สปรินต์หน้าเส้นเหมือนกันนะครับ
โชว์หน่อย
เห็นไหมอะ
เห็น อ่ะ เป็นไงมั่ง
เหนื่อยมากเลยอะ คือ ปั่นคนเดียวเกือบสุดทางเลยอะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับเชียงใหม่กันแล้วนะคะ ก็เนื่องจาก งานแข่งงานนี้เนาะ เราไม่ได้ พกกล้องติดกล้องไปถ่ายระหว่างการแข่งขันด้วย เพราะว่าคิดว่ามันหนัก <laughs> มันเป็นงานไต่
มันไต่ไงมันเป็นงานไต่เขาไง
มันเป็นงานไต่เขา มันขึ้นเขา มันไม่ใช่งานที่แบบว่าทางราบแล้วมันมีเนินนิดหน่อยเนาะ มันค่อนข้างที่จะแบบมันไม่ใช่ค่อนข้างแหละ มันคือเป็นเขาเลยแหละ ก็เลยตัดสินใจกันว่าโอเค เราไม่ติดกล้องไปเพื่อที่เราจะได้แบบ save วัต
นิดหน่อยก็ยังดี
นิดหน่อยก็ยังดีให้มันรถมันเบาที่สุด โอเค เดี๋ยวเรามาสรุปในส่วนของตัวการแข่งขันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างเนาะ ของ Namkhang อะค่ะจะลงในรุ่นของ Open หญิง ระยะ 66 กิโลนะคะ ไต่ประมาณ600 กว่าค่ะ ก็ในส่วนของผู้หญิงอะก่อนหน้านี้ก็คือเช็คแล้วแหละว่าคู่แข่งอะมีใครบ้าง ดูแล้วอะว่ารายชื่ออะมีต้องแข่งกับใครบ้างจำนวนกี่คนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดูแล้วว่า <laughs> ก็ตามที่คาด ก็สิ่งคนที่น่าจับตามองในงานแข่งครั้งนี้ของรุ่น Open หญิงก็คือพี่อาลีนะคะ ก็จริงก็คือเป็นจริงอย่างที่เราตามคาดไว้เลย คือตอนที่สตาร์ทออกไปเนี่ย rolling ประมาณ 6 โลก็ไม่มีอะไรมาก แล้วหลังจากสตาร์ทไปเนี่ย พี่อาลี เป็นคนทำเกมแทบจะตลอดเวลา คือแกอะตอนทางราบนะ แค่สตาร์ททางราบ คือยังไม่ได้ขึ้นเขาไม่ได้อะไรเลยแหละ แกก็พยายามแบบมากระชากยิงหนีออกไปประมาณ 2-3 รอบอะไรเงี้ย แล้วก็ Namkhang ก็เป็นคนที่ ไล่แกพยายามไม่ปล่อยให้แกหลุดนะ ก็คือ ถึงรู้แหละว่าแกเก่งอะแล้วแต่ว่าเราก็พยายามที่จะแบบเหมือน ไม่อยากปล่อยแกไปง่ายๆอะเข้าใจปะคือครั้งที่1ครั้งที่2อะไรอย่างเงี้ยแกหนีนี่ก็ตามแกหนีนี่ก็ตามจนมาถึงครั้งที่4อะจนรู้สึกว่าโอเค ถ้าแกหนีอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะแล้วเราตามอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอะเราเหนื่อย ไม่เป็นไรถ้าแกจะไปครั้งเนี้ย ไปเลยเพราะว่าตอนที่ช่วงที่แกยิงออกไป 3-4 ครั้งเนี่ยทุกคน10โลแรกเองนะ <laughs> ก็10โลแรกเองยังไม่ขึ้นดอยเลยยังไม่ถึงขึ้นเนินเลยด้วยซ้ำก็เลยโอเครอบที่4อ่ะไม่ตามแล้วถ้าแกจะไปจริงๆอ่ะให้แกไปเลยเพราะว่ามันเหลือเนินที่ต้องไต่อ่ะ600เมตรก็เลยเราเก็บขาไว้ขึ้นเนินดีกว่า พอหลังจากที่แกหนีไปแล้วเนี่ยก็ อีกสักประมาณ2โลอ่ะจะถึงดอยก็พอมันเริ่มขึ้นดอยใช่ไหมเราก็เริ่มตัดสินใจแล้วว่าจะปั่นในโซนของเทชโฮ
โซนสี่อะ
โซน4แล้วก็กดโซน4ไปเรื่อยๆระหว่างขึ้นดอย ตอนเริ่มขึ้นเนินเนี่ยมันก็มีคนที่แบบว่ามันก็ไหลๆลงไปอยู่ข้างหลังบ้างแล้วแหละแต่น้ำค้างอ่ะก็พยายาม แช่วัด อยู่ที่โซน4พยายามกดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยช่วงแรกๆอ่ะก็จะมีคนตามหลังมาอยู่แต่ว่าพอปั่นไปสักแป๊บนึงอ่ะหันไปดูอีกทีคือมันไม่มีคนแล้วก็เลยโอเคก็ไม่เบานะแต่ก็พยายามแช่โซน4ไปเรื่อยๆเอาเท่าที่เราไหวจนประมาณเกือบที่จะพ้น เขา ลูกแรก ก่อนจะลงอ่ะจะมีพี่คนนึงที่อยู่ในรุ่นเดียวกันอ่ะเขาตามมาทันแล้วเขาก็ถามว่าเราไปด้วยกันไหมเพราะว่าพี่อารีอ่ะไปละคนนั้นน่าจะได้ที่1ละแล้วเราอ่ะก็ค่อยไปแย่งกันที่2ที่3เรา2คนนั่นแหละ2-3แน่นอนแต่ว่าเราต้องช่วยกันก่อนเนี่ยเราน้ำค้างกับพี่คนนั้นก็ตกลงกันว่าจะช่วยกันลาก เพื่อที่จะไปชิงที่2ที่3ทีเนี้ยพอผัดกันลากไปเรื่อยๆจนถึงจุดกลับตัวใช่ไหมคะหลังจากจุดกลับตัวเนี่ยปั่นต่อดำมาได้อีกสักประมาณ5โลมันจะเริ่ม ไต่เขาขากลับ พอไต่เขาขากลับเนี่ยพอเราสลับกันลากไปข้างหน้าพักหนึ่ง จนเหมือนประมาณเกือบ ก่อนถึงเส้นชัยประมาณกิโลที่ประมาณ20นิดๆอ่ะ มันจะเป็นทางขึ้นแล้วน้ำค้างอ่ะเป็นตาน้ำค้างที่อยู่ข้างหน้าลากน้ำค้างก็แช่หวัดเหมือนเดิมไปเรื่อยๆทีเนี้ยพอแช่หวัด เราก็หันไปเพื่อที่เหมือนจะตีศอกให้พี่เขาขึ้นมาหันไปทีคือพี่เขาไม่อยู่ละก็โอเคเหลือคนเดียว ทีเนี้ยเหลือประมาณอีกประมาณระยะทางที่เหลือคนเดียวเนี่ยคือประมาณ20นิดๆ20ต้นๆโล ไม่แน่ใจว่า21โลหรือ22โลก็ พอมันไม่มีคนมาด้วยแล้วอะเราก็ตัดสินใจว่า กลับไปใช้ ทริคเดิมก็คือปั่น threshold คาอยู่ที่โซน 4 เรื่อยๆ ก็ปั่นต่อเรื่อยๆนะคะ คนเดียว พอรู้ตัวว่าโอเค มันอยู่คนเดียวอ่ะ มันห่างจากคนอื่นแล้วอ่ะ แล้วก็พยายามหัน แล้วก็หันไปเช็คคู่แข่งตลอดเวลาว่า เอ้ย มันมีคู่แข่งตามมาไหม มีคู่แข่งตามมาไหม แล้วก็กดหนักโซน 4 หรือมี แล้วก็มีพักสลับมาพักบ้างโซน 3 นิดหน่อย แต่ว่าส่วนมากก็จะพยายามกดคาวัดไปเรื่อยๆตลอดโซน 4 นะคะ จนถึง ปั่นคนเดียวอย่างเงี้ย มาจนถึง 2 กิโลสุดท้าย แล้วหันไป คือมันไม่มีใครแล้วถึงได้เริ่มแบบ เบาขาลงมา เพราะว่าตะคริวจะกิน ก็ของน้ำค้างก็ไม่มีอะไรมาก ก็ สุดท้ายสรุปก็คือเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่2นะคะ เพราะว่าพี่อารีไปที่1เรียบร้อยแล้ว ก็ งานเนี้ย โดยรวมอ่ะ รู้สึกว่าทำได้ค่อนข้างโอเค คือเราทำการบ้านมาค่อนข้างโอเค มีการวางแผนแล้วว่า ถ้า พี่อารียิงออกไปเนี่ย เราจะทำยังไง แล้วถ้าเราตามเขาไม่ทันเนี่ย ถ้าปั่นคนเดียว หรือว่ามีเหตุจำเป็นที่ต้องให้ปั่นคนเดียวอะ เราควรจะปั่นยังไง ซึ่งมันก็ค่อนข้างเป็นไปในตามแผนที่เราได้คุยกันไว้ แล้วก็หรือว่าเป็นค่อนข้างไปตามแผนที่เราได้วางกันไว้กันตั้งแต่แรกแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้พอเกิดเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้น เช่น พี่อารียิงออกไปเราตาม พี่อารียิงออกไปเราตาม แล้วก็จนเราตัดสินใจว่าโอเคเราไม่ตามละ แล้วพอเราต้องปั่นคนเดียวอะ เราจะปั่นยังไงให้เราอยู่รอดอะไรเงี้ย จนสุดท้ายแล้วอะ สิ่งที่เราแบบซ้อมมาหรือว่าวางแผนกันมา มันทำให้ไอ้น้ำค้างได้ที่2ของงานนี้ โดยที่ปั่นคนเดียว เกือบ30โลอะไรเงี้ย มันค่อนข้างที่จะแบบเฮ้ยดีใจมาก แล้วก็รู้สึกว่า เราทำดีแล้วก็ทำเต็มที่แล้วอะไรเงี้ย สุดยอด ดีใจมากยิ้มแบบหน้าแก้มเต่งเลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูของรุ่น 80 กิโล 85 โลกันบ้าง <laughs> ไม่ใช่ระยะทางนะ น้ำหนัก
โอเคก็ สำหรับรุ่นผมนะ คือเกริ่นก่อนว่า ในปีนี้ผมค่อนข้างจะซ้อมน้อย คือมันมีบางช่วงก็ไม่ได้ปั่นเลยอะไรเงี้ยครับ คือแรงหายไปเยอะ อันนี้ต้อง พูดตามตรง test FTP ล่าสุดคือ 229 ซึ่งมันน้อยมาก เพราะว่าของเดิมผมประมาณ 300
หายไปเยอะ
<laughs> คือจากปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้ว ของผมประมาณ 300 แล้วปีนี้คือ test ล่าสุดนะครับ test ล่าสุดก่อนที่จะซ้อมตามตารางอะครับ ประมาณ 2 เดือนที่แล้วเนี่ย <laughs> น้อยเวลาน้อยมาก ของผม test ได้ประมาณ 229 สำหรับน้ำหนักตัว 17 กิโลถือว่าน้อยครับเพราะว่าถ้าเทียบวัตต์ต่อกิโลผมน้อยกว่า Namkhang ด้วยซ้ำแต่ด้วยความที่มันเป็นผู้ชายอะเนาะบางทีมันก็เหมือนจะมีแรงมากกว่าผู้หญิงอยู่แล้วแต่ถ้าวัดกันตรงๆถ้าคิดตามวัตต์ต่อกิโลผมน้อยกว่า Namkhang ด้วยซ้ำตอนนี้ถ้าปัจจุบันนี้อาจจะมีแรงขึ้นมานิดนึงละเพราะว่าเริ่มซ้อมมาก่อนแข่งก็ค่อนข้างกังวล เพราะว่า คือแรงเราหายไปเยอะมันไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับเตรียมตัวเท่าที่เราจะทำได้ในระยะเวลาที่มีอยู่ในรุ่นผมก็มีกันเยอะครับประมาณ30คน31คนก็ถือว่าเยอะเยอะละสำหรับรุ่นหนึ่ง เส้นทางเดียวกันครับไม่ค่อยมีอะไรตั้งแต่สตาร์ทจนถึงอุโมงค์ต้นไม้
อืม
ไปถึงตรงนั้นปุ๊บก็เริ่มเดินเกมกันละทุกคนก็งานเนี้ยทุกคนแข็งแรงกันมากครับเจอเขาปุ๊บขึ้นกันเริ่มใส่กันละเราก็พยายามตามแต่ทีนี้เนี่ยมันมีความตื่นเต้นอยู่เพราะว่าเราไม่ได้มาแข่งอย่างนี้นานละร่างกายผมรู้สึกเลยว่าตอนแข่งปุ๊บเนี่ยร่างกายมันความรู้สึกมันไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ heart rate มันพุ่งสูงเกินไปเมื่อเทียบกับตอนยังไม่ได้แข่งหรือว่า ตอนที่ไปปั่นที่เชียงใหม่มันมีท่าลี่ใช่ไหม
อืม
ที่ปั่นกันเร็วๆอะครับเป็นทริปที่ปั่นเร็วๆแช่กัน40 45อะไรเงี้ย heart rate ผมก็ยังไม่สูงขนาดนั้นตั้งแต่ตอนสตาร์ทอะ heart rate ไม่ลงเลยประมาณ165 170ทั้งๆที่ความเร็วไม่ได้เร็วมากพอไปถึงเนินปุ๊บขึ้นไป180 185ซึ่งตอนนั้นคือจะอ้วกแล้วอะคือรู้สึกว่ามันผิดปกติมากๆเลยด้วยความที่เราไม่อยากหลุดจากข้างหน้านะครับเพราะว่ามีกันขึ้นไปกันประมาณ5คน รวมผมประมาณ5คนอยู่ข้างหน้า เราก็กลัวจะหลุดเพราะว่าถ้าหลุดปุ๊บคือมันจะตามยากเพราะมันเป็นเขาอะครับก็เลยพยายามจี้ไปด้วย ในใจนึงก็คือจะอ้วกละ <laughs> พยายามตามไปสักพักจนถึงปลายเนินก็ยังเห็นทุกคนก็ยังอยู่ข้างหน้าเราอะเริ่มไหลมาละเรารู้สึกตัวเราเริ่มไหลอาการเริ่มไม่โอเค อยากจะอ้วกแล้ว เราก็เลยเริ่มเบาขาลงแต่ทุกคนก็ยังอยู่ใกล้ๆแต่ไปสักพักมันก็ยังไม่จบมันก็ยังมีแบบขึ้นขึ้นลงลง rolling นิดหน่อยอะไรเงี้ย ก็พยายามตามไปเรื่อยๆคือ gap มันก็ยังเห็นอยู่อะคิดว่าไม่น่าจะเกิน 20-30 วิอะยังเห็นหลังทุกคนอยู่เลย ก็ตามไปเรื่อยจนถึงจุดกลับตัวจุดที่ไม่ไหว เริ่มไม่ไหวและเริ่ม รู้สึกตัวเองเริ่มเฟดจากข้างหน้าละ ก็คือช่วงขึ้นขากลับ ช่วงขึ้นเนินขากลับก่อนจะถึงอุโมงค์ต้นไม้เนี่ยเราเริ่มไม่ได้ละคือมันตื้อไปหมดความเร็วคือตกเลย ถึงตอนนั้นคือทำใจไปนิดนึงละ ว่า อาจจะแย่ <laughs> แต่เราก็ยังนับคนที่อะไรนะอยู่ในรุ่นเดียวกัน ว่าเอ้ยเรายังสามารถอยู่ใน top 10 ได้ไหม โพเดียมมี10อันดับเนาะ เราก็ อ่ะ โอเคยัง position เราตอนเนี้ยข้างหน้าก็ประมาณ5คนก็ปั่นมาสักพักมีตามมาข้างหลังประมาณ3คนรวมเรา4คน ก็เป็นประมาณ8ประมาณ position ที่8ก็ยังโอเค ก็พอปั่นไปได้กับกลุ่มเนี้ยสักพักหนึ่ง เราก็เริ่ม อาการก็เริ่มยิ่งออกมาขึ้นเรื่อยๆแม้กระทั่งแค่ตามก็ลำบากแล้ว ก็เลยโอเคเราก็ปล่อยกลุ่มนี้ไปอีกเพราะว่าถ้าเราฝืนเนี่ยกลัวแบบตะคริวหรือว่าแตกแล้วฟื้นมาไม่ได้อะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยกลุ่มนี้ไปอีกก็ปั่นอยู่คนเดียว
อืม
จนแบบลงเขาไปข้างล่างจนถึงประมาณ10กิโลเมตรก่อนเข้าเส้นชัยข้างหลังตามมาอีก3คนตอนนี้คือเราปล่อยไม่ได้ละเพราะว่า ถ้านับหัว ถ้าเราไม่ตาม3คนเนี้ยคือเราหลุด top 10 แน่เลย
อืม
ก็เลยโอเคพยายามฝืนแต่ว่าพยายามอยู่ข้างหลังแล้วก็ save วัตต์ save กล้ามเนื้อไปณจุดนั้นคือรู้สึกแล้วว่ามาเป็นก้อนแล้วซ้ายขวาก็ดีที่ว่าในกลุ่มก็ยังดูแบบแรงดีอ่ะ <laughs> ก็ต้องขอบคุณน้องๆที่ลากโดยที่ <laughs> ไม่แบบบังคับกันขึ้นไปลากนะครับก็ขอบคุณ ที่ให้ตามไปด้วยประมาณ5กิโลเนาะมันก็จะเริ่มเข้าเส้นชัยละเพจมันก็เริ่มเร็วขึ้นละทุกคนก็เริ่มแบบคิดละ เพราะว่าเราก็อยู่ ในโพเดียมแบบล่างๆแล้วอะทุกคนก็คืออยากได้โพเดียมเหมือนกันก็เริ่มเร่งกันไปผมก็ยังอยู่ในตอนนั้น อยู่ในล้อที่2เรารู้สึกได้แล้วว่า คราวนี้เริ่มเร่งแล้ว เร่งเร่งเร่งไปเรื่อยๆจนไปถึงประมาณ 1-2 กิโลก่อนเข้าเส้นน่ะไปเจอกลุ่มหน้า ที่ผมหลุดมาจาก ตอนแรกทีนึง หลุดมา2คนเอาไว้ ถ้าเราแซง2คนนี้แล้ว2คนนี้ตามไม่ได้โอกาสที่จะได้อยู่ในโพเดียมมันก็ยิ่งเยอะขึ้น แล้วรถกลุ่มเราก็แซงมาก็เห็นแหละว่า2คนนี้น่าจะตามเข้ามาพอถึงช่วงที่ประมาณมันประมาณ300เมตรป่ะ2หรือ300เมตรอะตอนที่มันกำลังขึ้นสันเขื่อนอะใช่ไหม
เออเออประมาณ
ทางขึ้นเข้าเส้นชัยอะ
ใช่ใช่ประมาณ200-300 เมตร 300 เมตร
น้องเขา ประมาณ300เมตรน้องในกลุ่มที่ตัวใหญ่ๆอะ น้องคนนี้แรงดีมากเปิดก่อนเลย เปิดไปปุ๊บ เราก็ยังไม่ทำอะไรเราก็ยังตามคนข้างหน้าอยู่แล้วก็มีพี่อีกคนหนึ่งก็ตามน้องไป เราก็โอเคถ้าเรา ยกไปตอนนั้นน่ะตามสองคนเนี้ย เราอาจจะแย่ เราก็ยังเก็บทรงใจเย็นก่อนตามคนข้างหน้าไปเรื่อยๆจนถึงขึ้นสันเขื่อนอ่ะตอนที่ไต่ขึ้นอ่ะเราก็เร่งมันเป็นจังหวะแล้วถ้าเราไม่ฝืนตอนเนี้ยเราอาจจะพลาดก็เลยเร่งเร่งแซงล้อแรกที่เราหมกมาแต่แรกอ่ะ
สั่งคือ อืมฮึ
เร่งแซงไปก่อนเข้าเส้นเนี่ยเราก็โอเคเรามันรู้สึกได้ว่าซ้ายขวาเราไม่มีใคร เราก็เลยมองแอบมองหลังนิดนึงโอเคข้างหลังคือตามเราไม่ได้ละซึ่งในใจคิดว่า เอาวะมันก็น่าจะติด top 10 เลยเหรอก็ได้ที่10ตามนั้นครับได้เข้ายังได้โพเดียมกับเขาอยู่ก็เป็นไปตามเป้าที่กะว่ามาแข่งครั้งนี้ก็อยากจะได้แบบติด top 10 อะไรเงี้ยเพราะว่าด้วยความที่แบบการซ้อมเราก็ยังไม่ได้ดีพอมันยังไม่ถึงอะไรเงี้ย แล้วได้แค่นี้เราก็ค่อนข้าง พึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีครับได้มาแข่งแถวเขาเรียกว่าอะไรภาคกลาง
บ้าง
แถวมาที่ลพบุรีนะครับ เพราะว่าเราเองก็ไม่เคยมาแข่งหรือว่ามาทำอะไรแถวนี้
ก็สรุปโดยรวมนะคะ ของพี่เจดลงรุ่นอายุ 80 ไม่ใช่ลงอายุขออภัยอีกรอบนึง <laughs> ก็ของพี่เจดลงรุ่นน้ำหนัก
น้ำหนักตัว 85 กิโลกรัม
85 โลขึ้นไปนะคะ
ขึ้นไป
ก็ได้ที่ 10 ส่วน Namkhang ลงรุ่นโอเพนนะคะ ได้ที่ 2 ก็งานนี้ก็เป็นที่น่าพึงพอใจของทั้งคู่นะคะ ค่อนข้างเป็นไปตามแผน
ไม่อันนี้ไม่มีแผนอันนี้ไม่แผนเพราะว่า
ที่ อันนี้ไม่มีเหรอ อ๋อ
ของผมคือแบบไม่มีแผนอะคือแผนมันเดายาก
เออ
เพราะว่า พอมาเจอจริงๆเราไม่รู้จักใครไง
อืมอืม
ในกลุ่มในรุ่นเดียวกันคือไม่รู้จักใครแล้วก็ไม่รู้ว่าใครแรงใครไม่แรงคือเราไม่รู้เรื่องเลยแต่อย่างของ
อืม อืม
Namkhang เองเรารู้จักพี่อาลีอยู่ คือถึงก่อนหน้านี้คือจะไม่ได้แข่งรุ่นเดียวกันแต่คือเราก็พอรู้ว่า
อืม อืม
พี่อาลีคือโหด
อ่า
<laughs> แล้วดูตาม
ใช่
list รายชื่ออย่างของรุ่น Namkhang เองอ่ะ คือเราก็พอจะวางแผนได้ว่าควรจะทำอะไร
อืม
ซึ่ง มันไม่ผิดจากที่คิดเลย
อืมใช่
ในส่วนของรุ่น Namkhang ของผมคือเดาไม่ได้เลย
อืม
บอกตรงว่าไปด้วยความแบบไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรก่อน
อืม
อาจจะใช้แรงเยอะไปหน่อยตอนไต่แรก แล้วก็บวกกับความตื่นเต้นเงี้ย มันทำให้เราแบบ ตื่นเต้นตื่นสนาม
อืม
อะไรเงี้ย ทำให้ร่างกายเราแบบยังไม่พร้อม
แต่โดยรวมก็ผลงานก็เป็น ที่น่าพึงพอใจก็
ก็มันสนุกอ่ะ
สนุกใช่ใช่
เนาะมาแข่งจักรยานสนุกนะ
มันสนุกมากแล้วก็ทางอ่ะทางถ้าเกิดว่า ไม่ได้เป็นการแข่งขันนะเรามาปั่นเที่ยวอ่ะมันทางมันก็โอเคนะทางสวยทางดี
ทางดีนะ ขึ้นก็ชันนะชันแต่ว่ามันไม่ได้ยาวมากแล้วก็ไม่ได้ยาวมากนี่เทียบในสเกลของเทียบกับดอยสุเทพอะไรเงี้ย
ชัน หรือว่าเสมิงอย่างเงี้ย
หรือว่าเสมิงอะไรเงี้ย แต่ก็ยาวพอที่จะเหนื่อย
ใช่แล้วมันเป็นการแข่งขันเนาะ
<laughs>
มันยาวไม่พอมันต้องรีบไปด้วย
ก็มันก็ยาวพอที่เหนื่อยมากๆความชันก็ปลายๆก็มีเป็น10%ก็มี
<laughs> มีค่ะ
แต่ทางลงไม่อันตรายอย่างที่คิด
ใช่
ลงง่าย
สนุกค่ะโดยรวมงานนี้สนุกแล้วก็ ประทับใจ
ก็ประทับใจกับ การจัดงานอยู่นะครับก็
ใช่ใช่
ทั้ง staff ทีมงานก็ ดูแลค่อนข้างดีจุดกลับตัวจุดที่เป็นไฟแดงอะไรเงี้ย
ใช่ จุดกลับตัวจุดไฟแดงหรือว่าทางที่เป็นแยกที่มันจะต้องมีรถเลี้ยวออกมา
ก็ถือว่าทำได้ดีครับ อ่า
จะมี staff คอยดูแล้วก็คอยกันรถไว้ตลอดเวลา
ถือว่าทำได้ดี
ถือว่าโอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะประทับใจ staff ทุกคนมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็งานนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่ จำได้ว่าเราคือปั่นกินแฟ <laughs> แล้วก็เข้ามาทักทายกันนะคะดีใจมากใช่
เข้ามาทักทาย มาถ่ายรูปนะครับ ก็ พวกเราดีใจ
ดีใจ
มากนะครับที่เข้ามาทักกันนะครับ
ค่ะ ถ้าไปงานไหนแล้วใครพอจำเราได้นะคะเข้ามาทักได้เลย
เฮ้ยมันรู้สึกมีเพื่อน <laughs> เพราะว่างานนี้เรามาไกลมาก
มารู้สึกเพื่อน <laughs> ใช่เราไม่รู้จักใครคือใครเลย
เรามาไกลมากไม่รู้จักใครเลย แล้วแบบมีพี่ๆเพื่อนๆมาทักกันเนี่ยมันรู้สึก รู้สึกมีเพื่อนอ่ะรู้สึกดี
ใจฟู
รู้สึกดีนะครับก็ขอบคุณมากครับ
<laughs> ใช่ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวงานหน้านะคะ เราไปแข่งกัน ที่เดิม <laughs> King of กำแพงเพชร
งานหน้ากำแพงเพชรอีกแล้ว
งานหน้า กำแพงเพชรอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวเป็นยังไง ไปดูนะคะ ก็ไม่มีเวลาพัก
มาคอยติดตามกันด้วย
ซ้อมต่อไป <laughs> ไม่มีเวลาพักผ่อน
งานหน้าอาจจะติดกล้อง เดี๋ยวขอดูเส้นทางก่อน
ขอดูเส้นทางก่อน ถ้ามันไม่ได้เป็นดอย
ถ้าไม่ได้ไต่ดอยสูงๆอาจจะติดกล้องไว้ด้วย
ติดกล้อง แต่ว่าถ้ามันเป็นดอยก็คงไม่ติด
แต่ถ้าชันไปนี่ขออนุญาตไม่ติดครับ
<laughs> ใช่
เพราะว่า
มันหนัก
ฝีมือเราก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นขอลด
ใช่
อะไรที่ช่วยได้ก็ช่วยเถอะ
ช่วยเถอะ โอเคก็ประมาณนี้ค่ะ เราเจอกันงานหน้านะคะ
บ๊ายบายครับ